ZTV.
Great Wall Motor ประเทศไทยยกระดับสู่การเป็นแบรนด์รถยนต์ที่มีผลิตภัณฑ์ครอบคลุมทุกประเภทพลังงานที่ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานทั่วทุกมุมโลก ด้วยแนวคิดครอบคลุมทุกการใช้งาน ด้วยผลิตภัณฑ์ที่ครอบคลุมทุกพลังงาน สู่การตอบสนองทุกกลุ่มผู้ใช้งานอย่างแท้จริง เปิดตัว New GWM Tank 500 Diesel พร้อมขับเคลื่อนส่วนผสมที่ลงตัวทั้งความพรีเมียมและความสมาร์ทแบบเต็มขั้นในยนตรกรรมพรีเมียม PPV 7 ที่นั่งตอบไลฟ์สไตล์ทุกด้านของผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเพื่อรับประสบการณ์การขับขี่ที่ครอบคลุมทุกด้าน สู่การเดินทางที่เหนือระดับและยังสร้างความแตกต่างอย่างมีสไตล์ สะท้อนความต้องการบาลานซ์ระหว่างงานชีวิตไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้งานชาวไทย ผ่านป้อง ณวัฒน์ กุลรัตนรักษ์ในฐานะพรีเซนเตอร์ มุ่งตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การเดินทาง ทั้งเพื่อธุรกิจการเดินทางกับครอบครัวและทริปผจญภัย สู่การนิยามมาตรฐานใหม่ของรถ PPV 7 ที่นั่งระดับโลกอย่างแท้จริง
แท้ง 500 DIESEL คันนี้เชื่อมั่นว่าจะเป็นอีกทางเลือกที่ดีที่สุดในรถประเภท PPV ในตลาดเมืองไทยนะครับ ก็อยากจะให้ท่านได้ลองเปิดใจได้มีโอกาสทดลองขับเชื่อว่าตัดสินใจเป็นเจ้าของได้ไม่ยากหรอกครับ
นับเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญของ GWM ในการสานต่อกลยุทธ์ระดับโลก และมั่นใจว่า New GWM Tank 500 Diesel จะได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่นจากผู้บริโภคชาวไทย และจะเป็นอีกหนึ่งก้าวย่างสำคัญที่ร่วมยกระดับอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยสู่เวทีโลก